ดืออันนี้เหมือนแก อันนี้เหมือนกับนี้
สวัสดีค่ะวันนี้น้องยิหวาจะมารีวิวกล่อง ตัวต่อนะคะ นี่ก็จะเป็นกล่องใหญ่แบบนี้เลยค่ะอยากจะให้พ่อสารมาแกะให้นะคะ นี่
ใครส่งมาให้นะ
ยาหนา
ยายค่ะ
ยาย
ส่งมาจากประเทศเช็กเลย
แกะก่อนเนาะนี่
นี่
มาปล่อยยามือ
ระวังระวัง
ปอมาปล่อยยามือขันดิ
ดูสิ
โอ้ย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
โอ้โอ้โอ้
โอ้
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมือ
ตัวนี้
เดี๋ยว อย่าเพิ่งตื่นเต้นมาก
แกะสิ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ปะ
แกะมีอะไรอีก
ติดอยู่
แกะใช่ไหม มีอะไรอีกนะ
นี่ โอ้ติด
เอาที่กระเป๋าเหรอกระเป๋าแกะได้อีกไหม
นี่
เอาถอยกระเป๋าออก เดี๋ยวก่อนเอาไว้มือ
โอ้ นี่
เดี๋ยว
ลองดูซิมีอะไรบ้างแกะทีละอย่างให้เพื่อนๆดูซิ
โอ้ โอ้ ป้า นี่วูรถ
โอ้ทำไมมีหลายกล่องจัง
ดูสิ
ไว้
โอ้ โอ้ นี่โอ้ อะไรอ่ะ โอ้ เอ๊ะ เอ๊ะ แม่ แม่
ไม่ยอมได้เลยดิ
นี่ของหวานนะคะเบ้
เอามาวางก่อนลูกเอาหยิบออกมาทีละอย่างแล้วมาวางเดี๋ยวเราค่อยแกะทีละชิ้นกัน
นี่
เอามาวางก่อนเอาวางก่อน
นี่คืออะไร
เอามาวางก่อนเดี๋ยวเราค่อยแกะทีละชิ้นแล้วเดี๋ยวเราเอาโต๊ะมาวางก็แกะทีละชิ้น
โอ้ ชุด เอ้นี่คืออะไร
หยิบมาวางเอาวางตรงนั้นก่อนลูกไว้เอาวางข้างๆก่อนเดี๋ยวค่อยแกะทีละอัน เอาวางตรงนี้ก่อน
คืออะไร อ่ะ
เอาวางก่อนเดี๋ยว
นี่
เดี๋ยว
ค่อยแกะ
คืออะไร
ค่อยแกะอ่ะหยิบออกมาให้หมดก่อน
เดี๋ยวค่อยแกะเดี๋ยวค่อยแกะทีละอันเอาวางนี่ก่อนเดี๋ยวค่อยแกะ
ค่อยวางแบบดีหรือจะ
ยี่หวา
ไม่แก่เดี๋ยวแก่
กลับออกมาวางดีๆ
กลับมาวางดีๆไปช่วยพี่หวา หยิบออกมาวางดีๆโอ้เสื้อ
กำเสื้อผ้าออกมาวางดีๆเสื้อผ้าลูกกันนะ
วางดีๆลูก
โอ้
เอาวางดีๆเดี๋ยวค่อยแกะเดี๋ยวค่อยแกะมันได้แกะอยู่แล้ว วางดีๆเอาเสื้อผ้าวางดีๆ
เอ้ย
เอาวาง
เฮ้ย
หืม
ขนมแยกไว้พอขนมแยกกันเป็นทีละชนิดลูกเสื้อผ้าไว้อยู่ด้วยกันกับเสื้อผ้าขนมไว้กับขนม
โอ้ กระทะ กระทะ
หยิบไว้
โอ้ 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 นี่คืออะไรอ่ะจาน เธอมีแค่เนี้ย มีแต่เสื้อผ้า
ช่วยกันหยิบไว้ช่วยกันหยิบมีไหม
โอ้ เอ๊ะ หมดแล้ว
ของยายรูปยาย
เก็บไว้หน่อย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
นี่ไงยายนี่ไง
คือยายให้เพื่อนๆดูกะบอกเพื่อนๆกะ เราทำคลิปอยู่
นี่
บอกเพื่อนๆให้เพื่อนๆดู
นี่อันนี้รูปยาย
โอเค
นี่
ทีนี้กล่องหมดหรือยังในกล่องหมดหรือยัง
หมดแล้ว
เอากล่องไปไว้ด้านข้างก่อน กล่องไปไว้ด้านข้างทีนี้ จะแกะอะไรก่อน
แกะนี่ก่อน
แกะอัน
เดี๋ยวก่อนเราต้องเอามาวางบนโต๊ะลูกมันจะไปเห็นได้ใจเสื้อผ้าเก็บเสื้อผ้าก่อนไหมจะแกะของเล่นเก็บเสื้อผ้าก่อนไหม
นี้ เก็บเสื้อผ้า
ช่วยกันเก็บเสื้อผ้ามาไว้ตรงนี้
เอาไหน
เอาเสื้อผ้ามาไว้ตรงนี้
เอาเสื้อผ้ามาไว้ตรงนี้ ช่วยกัน เอาของเล่นเก็บก่อนมาไว้
เอาเสื้อ
เก็บดีๆครับอย่าไปขว้างเก็บนั่น เก็บเสื้อผ้ามาไว้ตรงนั้นจากนั้นแยกของกินเอาของกินไปไว้เอาของกินมาเรียงไว้ก่อน
อันนี้
มีอะไรบ้าง ของกินนะลูกพวกถุงขนมพวกเนี้ยเก็บกระเป๋าด้วย
อันนี้แบบ อันนี้แบบ อันนี้คืออะไร นี่ของกิน
เอาเก็บกระเป๋ามาไว้ ฝั่งนี้ก่อนกระเป๋าอ่ะนะ
กระเป๋า
เดี๋ยวก่อนไว้
เดี๋ยวอย่าเพิ่งตื่นเต้น
เอากระเป๋ามาไว้เอากระเป๋ามาไว้ลูกเอากระเป๋ามาไว้ กระเป๋าไว้ตรงนี้กระเป๋าไว้ตรงนี้
โอเค
ทีนี้เอาโต๊ะมาตั้งลูกเอาโต๊ะมาตั้ง
ยาคนนี้
โต๊ะอันนี้ได้ไหม
ครับ ย้าย โต๊ะมาเก็บนี้ก่อนแล้วก็โต๊ะมาตั้งแล้วก็เอาขึ้นให้เพื่อนๆดูทีละอย่างเพื่อนๆก็อยากเห็นว่ายายส่งอะไรมาให้เด็กๆบ้างไง
เอาอันนี้ก่อน
ไปนั่งกับพี่หวาหมูไว้ มานั่งกับพี่หวาเลยเอาขึ้นมาทีละอัน แล้วก็บอกเพื่อนๆด้วย
อันนั้นบัจใจเอาของเล่นมาอย่างเดียว
หมูไว้เอาไว้ตรงข้างก่อนลูกเดี๋ยวเอาขึ้นมาทีละชิ้นเอาขึ้นมาทีละชิ้น หมูไว้ไปอยู่ฝั่งพี่หวาเอาไปอยู่ฝั่งโน้น
นี่
ไปอยู่ฝั่งโน้นครับเอาแกะทีละอันแกะทีละอันก่อนยี่หวาแกะทีละกล่องก่อนค่ะลูก
แกะอันนี้
เอาทีละกล่องก่อนทีละกล่อง
แกะนี่
แกะอันนี้
แกะนี่
บอกเพื่อนๆก่อนมันคือกล่องอะไรให้เพื่อนๆดูภายนอกก่อนกะลูก
แกะนี่
ดี
นี่
นี่
มันคือกล่องอะไรอธิบายให้เพื่อนๆหน่อยก่อน
นี่
กล่อง
เพื่อนๆไม่รู้
ตัวต่อค่ะมันจะมีอีกด้านหนึ่งค่ะ นี่
กล่องอะไร
กล่องตัวต่อค่ะ นี่
ยิหวาแปลงขาโต๊ะดีๆถูกแปลงขาโต๊ะดีโคตรโต๊ะจะล่มแปลงขาโต๊ะดีๆเอาออกเลยอันนั้นโอเคเอาไว้ตรงกลางๆกันไว้ขยับ
นี่
โอเค
นี่ นี่ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
แกะไหม
แกะอันนี้ก่อน
เดี๋ยวพ่อแกะให้เดี๋ยวแกะอันนี้ก่อนเนาะแกะทีละอันนะ
พอแกะเอามา
เดี๋ยวกรีดให้กรีดแล้วเอาไปแกะให้เพื่อนๆดูไปนั่งแกะตรงนั้น
นี่วู้
มีเรือด้วย
เฮ้ย เฮ้ย มด
ให้เพื่อนๆดูในกล่องมีอะไรบ้างให้เพื่อนๆดูด้วย
ปารุกะ
ก่อน
ปารุ เนี่ยมันมีข้อมูล
เอาให้เพื่อนๆดูด้วยลูกในกล่องมีอะไรบ้าง
นี่ก็จะมี สติกเกอร์ติดมาด้วย พอแกะตรงไหน
มีตัวต่อ
นี่
โอ้มีเยอะเลยตัวต่อ
โอ้
มันต้องต่อทีละอันนะลูกถ้าต่อกำเยอะมาได้
และต่อนี้
มันต้องต่อทีละอันต่อเยอะไม่ได้เดี๋ยวของมันหายอ่ะต่อทีละกล่อง
อันนี้ โอเคหน่อย
โอ้อือ นี่
เอามอไซค์ก่อนยังไม่ต้องแกะครับไว้ทีละกล่องครับ อันนี้เก็บก่อนอันนี้เก็บก่อนกล่องเรือเก็บก่อนของไว้เมื่อกี้มาไว้แกะกล่อง
โอ้ย
มอไซค์มอไซค์มาแกะก่อนเอามอเตอร์ไซค์มากัน
มอเตอร์ไซค์ มอเตอร์ไซค์
เขามีคู่มือให้อยู่นี่เห็นไหมมันจะปนกันนะห้ามปนกันเนี่ยมันเป็นตัวต่อหมดนะลูก เห็นไหมมันมีตัวต่อ เดี๋ยวว่ามันจะปนกันนะ
ให้เล่นหรือให้ได้อ่านก่อน
มันจะไม่เป็นชิ้นเป็นอันนะกะลูก
โอ้ โอ้ว้าว เล่นอันนี้ก่อน
ฮะเล่นก่อน
เดี๋ยวเอา ให้มาว่าป่นแกไปหวานนะ
หนูไว้มันเป็นเศษเล็กๆน้อยๆนี่เพราะว่ามันจะยากนะเนี่ยลูกเฮ้ยเห็นไหมมันเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยที่จะประกอบจะได้หนึ่งพอ โอ้โห ยี่ว่าต้องพอใส่จานนะลูกอันจะประกอบไปได้เนี่ย ผมว่าไปเอาอ่องมาอันไป เอากลับมาหนึ่งอัน
เอาก้อนไปแดงแม่ขอพับเลย
สวยเยอะอยู่นะ
นี่เอามาไว้บนนี่ก็ได้นะมาตั้งบนนี่ก็ได้ดีกว่า
โหมีกระดูกหมา
มาตั้งบนนี่ก็ได้มาตั้งบนนี่ลูกแล้วก็จะได้อันนี้ เอาวางดีๆเอาวางดีๆครับเราก็พอว่าบ่ฮื้อมันโต๊ะ
เฮ้ย หมาหมา
พอชิ้นส่วนจะบ่ฮื้อมันหาย
มีเงินตัว
มันไม่ใช่ว่า เหี่ยไปเรื่อยนะ
ก็ใช่ก็ใช่ก็
แล้วออกดีกว่า
แม่เริ่มหน่อย แม่แก้หน่อย
ที่ว่ามันจะมีคู่มือนะลูก ดูคู่มือที่ว่า
ดูดิต่อได้แล้ว
ดูคู่มือมันจะมีคู่มือประกอบไม่งั้นไม่เป็นชิ้นเป็นอันแน่เพราะว่านะ
เนี่ย ทีนี้
ยายบอกว่าต้องให้ปอด
เกิดต่อเป็น
ลงมาเปิดให้ดูเขาห้อง
นี่ ดูดิ
เดี๋ยวเป่าไปแล้วจ้ะ ไปยัง
เดี๋ยว โอเคครบแล้วแต่ผมยังไม่ได้
เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวตอนที่เดียว
ใช่ไหมใช่ไหม ฮะ
ต่อยังไงบอกเพื่อนๆเลยลูกเพื่อนๆก็ไม่ได้ยินเสียง
อันนี้ มันต้องต่อแบบนี้นะ
นั่งต่อด้านบน
นี่วันนี้มันต่อยากมาก
นั่น
ไป
เพราะว่าแต่จะไม่ได้เป็นรถเป็นกันนะลูก
นี่
นี่อ่ะ
นี่นะคะ
ขึ้นมานั่ง
นี่
อยู่พักกุ้น
ก็จะเป็นแบบนี้นะคะอุปกรณ์ของเรา นี่ ก็จะเป็นแบบนี้เลย นี่ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ ก็จะมีผมอีกทรงนะคะทุกคน นี่ มันจะมีสอง ทรงนะคะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผู้หญิงผมสั้น นี่แล้วก็เราจะ มาต่อคนที่สองกันเลยนะคะ นี่
มาต้องเตะเตี่ยเตะต่อในหันเสียงกันครับมาต้องเตะนี่เตี่ย
มา นี่โอ้ <laughs> นี่ ป้านี่ต่อยังไงผมเนี่ยมันต่อยังไงอ่ะ
มันต้องมีหัวมันกระโหลก
ตกตกปุ้นปุ้นปุ้นเนี่ย หรือเปล่า ก็จะมีส่วน
จะมีหัวมันลงนี่นะลูก
มีกรรไกร
จะมีล็อกมันลงอ่ะ
กรรไกรมี
อ๋อ นี่ แล้วก็ได้
ที่ว่ากรรไกรตัดไข่
เราก็ไม่ได้เอาไปนะอยู่ เพราะมีกระดูกสองอันนะคะ นี่ก็จะมีกระดูกสองอันแล้วก็จะมีแก้วน้ำด้วย โอ้ใหญ่เลย โอ้ สวย
นี่
นี่
เราก็บอลาม
จะเป็นแบบนี้นะ
กับแบบนี้
นี่ปาดูดิ ดูดิฮะถือได้ตัว ปาดู นี่ปาดู นี่ เราก็จะไปแบบนี้นะคะอุปกรณ์เขาก็จะให้แบบนี้ โอ้ เอาเรียงเลขเลย อันนี้เสร็จ เสร็จแล้ว นี่ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะ ต้องเอาอะไร นี่ ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหมอ่ะ นี้ แล้วต่อไปก็ ผมจะมาเสียบ
บอล
ตัวอะไร อันนี้มันใส่ จริงเหรอ เปิด อันนี้มันมีก็เหรอเนี่ยมันต้องเอาอะไรมาติด เนี่ยมันต้องเอาอะไรมาติด
ไม่รู้อะลูก พลาดไม่ได้ข้ามไปก่อนก็ได้
เนี่ย
มันจะมีชิ้นส่วนอยู่ในนั้นอะ
อยู่
ต้องหาชิ้นส่วนที่มันมีลักษณะคล้ายๆกันแล้วเอามาประกอบ
โอเค
ไม่งั้นจะไปไม่ได้ ข้างสีเหลืองมันประกอบ
ต้องเอาเชือก นี้มาประกอบ เสร็จแล้วแล้วก็ ข้อต่อไป ก็ต้อง แบบนี้ โอเค อ๋อ ไม่ใช่
ไม่ใช่
เอ๊ะ ต้องเอา ต้องเอาอะไรมาเสียบ โอ้ โคตรยาก
เจ็บท้องขาเสียวท้องไม่เห็นมาก
อยากจะต่อนี่หุ่นยนต์อยู่ต่อได้ อีก
เรียบร้อยแล้วนะครับไหนยิหวามาเล่นกับหมูไว้หน่อยเร็ว มา คุยหน่อย ก็ต่อกันทั้งเย็นเลยนะครับเพื่อนๆก็ต่อได้แค่คันเดียวนะครับยายส่งมาตั้ง 3-4 คันนะครับแต่ว่า มันไม่มีเวลานะครับแต่ว่ารถตัวต่อเลโก้เนี่ยมันมีโช้คด้วยนะครับนี่เห็นไหม โอ้เห็นไหมถ้าเอียงซ้ายเอียงขวามันก็เลี้ยวได้นี่เห็นไหมอ่ะลองเล่นสิ
ยังไง
เพราะว่าถ้าทำเสร็จก็ต้องเอาโชว์นี่ โอเคบอกเพื่อนๆก่อน จะไปแล้วบ๊ายบายเร็ว
บ๊ายบาย
ฝากอะไรลืมช่องเรา
สวัสดีค่ะวันนี้น้องหยวนก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากอย่าลืมกดติดตามและกด subscribe ไว้ด้วยนะคะเพื่อให้เป็นกำลังใจให้น้องหยวนด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
คุณรถ